นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วเนื้องัวสดมาบริการฮอดหน้าบ้านท่านแล้วครับว่าว่าจะเป็นเนื้อลาบเนื้อย่างเนื้อซอยจุเนื้อขาล่ายเศษเนื้อเนื้อแกงเนื้อต้มหรือว่าท่านใดอยากจะสั่งจองล่วงหน้าก็ขอเชิญได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์แปดห้าหนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
หนึ่งสองหนึ่งเก้า
ดอทคอม
หรือจะทาง เฟซบุ๊ก ฮักผู้เตยบ้านเราลาบยโสก็ได้เหมือนกันนะครับ มื้อนี้เป็นโอกาสดีที่ทางร้านของเฮาได้มีโอกาสนำเนื้องัวสดๆเนื้องัวดีๆมาบริการขายฮอดหน้าบ้านท่านแล้วหรือว่าผู้ใดอยากจะนั่งรับประทานที่ร้านลาบยโสก็ยังเปิดบริการคือเก่าครับอยู่เหมือนเดิมนะครับเนื้อใหม่ๆสดๆจากร้านลาบยโสภูเตยหมู่หนึ่งมาแล้วครับมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้วบรรยากาศเศร้าๆก่อนไปไฮ่ไปสวนอยากจะได้เนื้อลาบเนื้อก้อยเนื้อต้มเนื้องัวสดๆใหม่ๆไปประกอบอาหารก็เอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้วเนื้องัวสดๆจากร้านลาบยโสภูเตยหมู่หนึ่งมีโอกาสมาบริการฮอดหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
มาแล้วครับมาแล้วเนื้องัวสดสดมาใหม่ๆมาบริการขายฮอดหน้าบ้านท่านแล้วเนื้องัวสดจากร้านลาบยโสภูเตยหมู่หนึ่งโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หรือหากว่าคุณพ่อบ้านแม่บ้านลุงป้าน้าอาคุณน้องคุณหนูอยากจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อสดก็ขอเชิญได้เลยนะครับตอนนี้ทางร้านของเฮามีขายเนื้อสดด้วยนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ลำเลิกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน้าว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย
Made in เมืองไทยแล้วใครจะรับประกันฮะ
มาแล้วครับมาแล้วเนื้องัวสดๆใหม่ๆจากร้านลาบยโสมาบริการฮอดหน้าบ้านท่านแล้วครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาจะสะดวกมาที่รถบริการหรือสะดวกไปนั่งรับประทานที่ร้านก็ยินดีมากๆครับเนื้อใหม่ๆสดๆจากร้านลาบยโสภูเตยหมู่หนึ่งมาแล้วครับมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้วบรรยากาศเศร้าๆก่อนไปไฮ่ไปสวนอยากจะได้เนื้อลาบเนื้อก้อยเนื้อต้มเนื้องัวสดๆใหม่ๆไปประกอบอาหารก็เอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้วเนื้องัวสดๆจากร้านลาบยโสภูเตยหมู่หนึ่งมีโอกาสมาบริการฮอดหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
Made in Thailand พอแขวนตามร้านค้ามาติดป้ายติดตราว่า Made in Japan ก็ขายดิบขายดีมีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนทั้งทันสมัยมาจาก magazine เขาไม่ได้หลอกเรากินหลอกเรานั่นหลอกตัวเอ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนื้องัวสดๆจากร้านลาบยโสภูเตยหมู่หนึ่งมีโอกาสมาบริการฮอดหน้าบ้านท่านแล้วบ่ว่าสิเป็นเนื้อลายซอยจุโสเลสารคามควายน้อยเกือกกลมซกเล็กอุเพียให้รีบมาซื้อไปไว้จะสูตรไหนกระแซบครับเนื้อใหม่ๆสดๆจา
ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
กร้านลาบยโสภูเตยหมู่หนึ่งมาแล้วครับมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้วเซิ้นครับเซิ้นครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เดอะทิดดอทคอม